ส่วนช่วงนี้ค่ะจะพาไปร่วมงานสายสัมพันธ์ไฟฟ้าเทคโนสงขลาครั้งที่สิบเจ็ดนะคะขอเชิญศิษย์เก่าค่ะแล้วก็ศิษย์ปัจจุบันค่ะไปร่วมงานสายสัมพันธ์ไฟฟ้าเทคโนสงขลาครั้งที่สิบเจ็ดนะคะสืบสานตำนานสานสัมพันธ์วันวานรำลึกค่ะ คณะศิษย์เก่าไฟฟ้ารุ่นที่ยี่สิบแปดค่ะได้รวมกับชมรมศิษย์เก่าช่างไฟฟ้าวิทยาลัยเทคนิคภาคใต้แล้วก็สาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้ามทรศรีวิชัยสงขลาค่ะเขาได้จัดงานสายสัมพันธ์ไฟฟ้าเทคโนสงขลาครั้งที่สิบเจ็ดโดยจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่สิบสองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่โรงแรม บี พี สมิลาบีชจังหวัดสงขลาภายในงานค่ะมีกิจกรรมหลากหลายนะไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันกอล์ฟประเพณีไฟฟ้าเทคโนครั้งที่เจ็ดที่สนามกอล์ฟค่ายเสนานารงค์พิธีไหว้ครูการแข่งขันฟุตบอลประเพณีไฟฟ้าเทคโนที่สนามกีฬามทรศรีวิชัยแล้วก็จะมีงานเลี้ยงสังสรรค์ค่ะในโรงแรม บี พี สมิลาบีชนะคะ
สำหรับบัตรเข้างานนะคะ ราคา หนึ่งพัน บาทค่ะ ผู้เข้างานก็จะได้รับเสื้อและก็สายคล้องบัตร และก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะ ใครที่สนใจไปร่วมนะคะเทไม้เลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง แปด ศูนย์ ค่ะ หรือว่าอีกเบอร์หนึ่งนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ หก ห้า ค่ะ
สวัสดีครับ พี่น้องศิษย์เก่าไฟฟ้าเทคโนสงขลาที่เคารพรักทุกท่าน เสียงนี้ขอเชิญชวนทุกคนกลับมาพบปะ สร้างรอยยิ้ม และรื้อฟื้นความทรงจำดีๆ ในงานสายสัมพันธ์ไฟฟ้าครั้งที่ สิบเจ็ด งานนี้ไม่ใช่เพียงแค่งานพบปะสังสรรค์ แต่เป็นเวทีที่ทุกคนจะได้หวนกลับมาเชื่อมต่อความผูกพัน ไม่ว่าจะเป็นพี่ เพื่อนหรือน้องที่เคยเรียน เคยทำกิจกรรม และเคยผ่านชีวิตที่แสนอบอุ่นในรั้วเทคโนสงขลา เราจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยมิตรภาพ ความสามัคคี และพลังของชาวไฟฟ้าที่ไม่เคยเลือนหาย ในงานสายสัมพันธ์ปีนี้ เต็มไปด้วยกิจกรรมสนุกสนาน อาหารอร่อย ดนตรีเพราะๆ และเรื่องราวความทรงจำที่จะถูกเล่าขานอีกครั้ง ที่สำคัญนี่คือโอกาสทองที่เราจะได้เปิดโอกาสใหม่ๆ ทั้งด้านมิตรภาพและเครือข่ายการทำงาน เพราะทุกคนที่ก้าวออกจากที่นี่ล้วนมีคุณค่าที่แตกต่าง แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ หัวใจไฟฟ้าที่เชื่อมเราไว้ด้วยกัน ดังนั้นอย่าปล่อยให้เก้าอี้ว่าง อย่าปล่อยให้ชื่อของคุณหายไปจากบันทึกของงานปีนี้ เตรียมตัว เตรียมใจ แล้วมาเจอกันในงานสายสัมพันธ์ไฟฟ้าครั้งที่ สิบเจ็ด รับรองว่าคุณจะกลับบ้านไปพร้อมกับรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และความอบอุ่นใจที่หาที่ไหนไม่ได้ แล้วเจอกันครับ พี่น้องศิษย์เก่าไฟฟ้าเทคโนสงขลา เพราะความผูกพันจะยังคงอยู่ตลอดไป